สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่วงเที่ยงๆนะคะ เรามาพบกับน้องมุกตาพาเพลินนะไหนเอ่ย อู้ คนน้อยไปคุมงานเองค่ะงานนี้นะคะ ไปกันเลยนะคะ มุก มุกตา โอ้ โอ้ ดูเลยค่ะดูเลยนะคะ ดูท่านั่งเลยค่ะดูท่านั่ง อือ ไปนอน อ่ะมีเขาอีกแล้ว อืม ดูหน้านางค่ะดูหน้านางนะดูหน้านางเลยค่ะ ดูหน้านางค่ะจริงจังมากเลยค่ะ เกินไปละ อืม เฮ้ยหมาหมายัง แห้งแล้ววะ จาน เฮ้ย อันว่า แล้วอะไรเนี่ย
ยังเหลือแต่งฟันแต่งหน้ามัน
อ๋อยังเดือปั่น
ใกล้สวยแล้วใกล้สวยแล้ว
แต่งหน้านะคะ
พี่งามบอกสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วไก่สวยแล้ว
มาแล้ว
อันนี้มันเที่ยงแล้วนะ พี่งามบอกว่าสวยแล้ว มันเที่ยงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอเก็บงาน
อ่า โอ้นอนนี่ นี่น่าหายไปไหนมานอนตรงนี้นี่เองนอนนี่ <laughs> ก็จะเที่ยงนะคะ ฮะ ทำไม เป็นไร โอ้ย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  มันสีล่ม อืมอืม ดันดันดัน ดัน อืม เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเร็ว
ดูนี่อพร
เอานี่ กับจอนฟอนชื่ออะไรนะ
ชื่อพร
ชื่อจอนฟอน
ใช่
ตัวไหนนอนนี่
โอ๊ย
ฮะ จอนฟอน
หนูนี่
อันนี้ชื่ออะไร
หนูนี่
นอนนี่
ใช่
นอนตรงนี้
นอนนี่โอ๊ยจะไปแอกเลย
อืม
พ่อปล่อยกูดิ มันไม่ได้อีกแล้วนะ
เนี่ย
อูดังกันอูดัง
อืม สนุกไหม
ไม่ได้ไม่ใช้ไม่ไม่ได้ไหน
ชอบไหม ชอบหมาไหม
ชอบหมา
ชอบหมาตัวไหน
ชอบหมานี้
ตัวไหน
ชอบหมานี้
หมาตัวไหนชื่อชื่ออะไรหมาชื่ออะไร
ชอบหมา ทุกคน
จอนฟอน
ใช่
กับอะไร
กับดูนี่
กับนอนนี่
ใช่ กับปูปูปู
เอาเอาเอา
วาย
ขี่ได้นะคะไม่มีกัด ก็คือจอนฟอนนี่แหละนะคะ
กับหมา
หมาจะกัดน้องไหม
ไม่กัด
ไม่กัดเหรอทำไม ยกเว้นได้เหรอ
อ้าว ก็หนับแล้ว
เอาหลับเลยอะ เอาเต้นกันเต้นกันเต้นให้ดูกันตึกจิตึกตึกโอ๊ยไม่เหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบหมา
อะ
ถอย ถอยถอย บ้าไม่ใส่รองเท้าล่ะ หืม ตา ไม่ใส่รองเท้า รองเท้าดิ ก็เหลือแค่ปรับหน้าให้มันเรียบ ขัดหน้ามันนะคะขัดมันเนาะนะคะให้มันเสมอกันก็จบแล้วค่ะนะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ โครงการนะคะเตรียมไว้รอบ้านนอกดาวน์เนาะนะคะ วันนี้พี่ๆก็ไปที่ บ้านพี่ไทยบ้านนอกนะคะไปช่วยเนาะนะคะ กับลุงนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงเราไม่ได้ไปแล้วก็อยู่ทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่ไทยบ้านนอกเหมือนกันนะคะลุงพันธุ์เนาะนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังกินข้าวนะคะเป็นรถ นะคะ
ถามมาวัยรุ่นเลยพร้อมยัง พร้อมเราจะม่วนยัง เรามันเป็น
อุ้ย เป็นไรเป็นไร เอ้าลูกแม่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  ล้มทำไมอ่ะ เพื่อนเพื่อน เอา อ่ะลูกลูกมันเปื้อนลูกมันเปื้อนเปื้อนลูกลูกลูกแล้ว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  เอาดูจันฟอนกินอะไรเนี่ย
ตงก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 ง
เอา เอา
อัง
เอา
อัง
เอา
กังกัง
เอา ก็นะคะเด็กๆก็ขึ้นมาเอาอย่าทำน้องดูน้องกินอะไรที่ที่เท้าน่ะน้องเป็นไรอ่ะ จันฟอน อืม ตาอย่าทำจันฟอน อุ้ยดูดูใครมาใครมา
ฮะ ไม่รู้
หนู อย่าทำน้อง จันฟอน ยิ้มกันยิ้มกันอันหนึ่งสองจ้ำ ยี่โอ้ยนะหน้ามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ไม่กัดไม่กัดไม่
ไม่กัดไม่กัดรู้นี่ไงไม่กัด
เลย
เอาอีหยัง เป็นอะไรกันอ่ะ นะคะ อัปเดตช่วงเที่ยงนะนะคะตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเสร็จอีกทีเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ตัวนี้ก็มานั่งคุมงานค่ะ นึกว่าหายไปไหนนะคะ หน้า ด้านหน้านะคะ กว้างสิบเอ็ดเมตรนะคะลึก ลึกน่าจะได้เกือบยี่สิบเอ็ดเมตรเลยค่ะลึกมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับคายะแล้วก็ชามดีพีชแล้วก็ของบริษัท ใบมังมีด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ